สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแมปหนึ่งที่ สกายวอล์กเฮีย โอเค โอเค ได้ละ มือ ตอนแรกก็เป็นแบบนี้
ต้มได้เลย
ก็ประมาณนี้ ก็เปิดโปรแป๊บนึง ก็เนี่ยก็เป็นเกาะเยอะๆก็ มีบ้านมีอะไร
ต้ม
ต้ม
มีสอง มีสอง
ปลายำยังเอาวิธีอ่ะ
เปิดที่เขาออกเนี่ย
เอาตัวเดียวตัวน้อย
ตัวเดียว
อืม
เอาไปเลยสองตัวก็ได้
ตัวน้อยที่ไหน
พูดเราสั่งพูดเรา สั่งน้ำดำลูกสั่งน้ำได้พูดลูก สั่งน้ำปลาเนี่ยนะ
ฮะ
ตัวเดียว
สองตัว
สั่งพูดแหละ
ที่หน้าเขาใส่ที่เอาออกเลย
เอาเดียวเนี่ย สั่งพูดแล้วสั่งไปน่ะ
เออ
นิ้วใครตัวนี้นะ
เลือกใจ คน
เป้าวะ
อ่ะ
เนี่ย
เอาตัวเดียว
ตัวเดียวเราเนี่ย
สองตัวเนอะยายยุกเกีย
โอเค
นี่นะ
โอเค
มันสาวเลยนะ
สั่งที่พูดนี่น่ะ
นั่นสองตัวสองตัว
น่ะเอาตัวน้อย
นั่นเงามามาเดี๋ยวก่อนนั่นน่ะ
ๆเอา
โอเค
เอาเลย
เดี๋ยวก่อนน้องใส่ยา ไนวิชั่น ไม่มีอะไรสักอย่าง ก็มีแต่น้อยนะ ห้องปรับเป็น หัวพัดลม
ที่เอา ที่เอาตัวผมเนาะ
น้องจะกินปลาต้มก็กินปลาปิ้ง
ได้หมด
ต้มเนาะ
ต้มนะเอาเกี่ยวอย่าเอาน้อง
ครับ
นั่นก็ได้อยู่เนาะ
โอเค ชิป ก็ อย่า ตี นี่ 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 นี่
Ừ,
เพื่อนกัน
em thì cái gì thì cái chung nhỉ? Biết kinh nào còn nó
แบบนี้ก็มีประมาณนี้นะ
phải nó không phải luôn phải
เอ
nhỉ.
อ โอเคเบรกล็อกตีนะ
Hẹn tay mình là tao bỏ vào này phải nó mới chung ở Việt Nam ấy thì nhìn dễ bèn nó mới chung ừ.
ก็สอง ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ได้ทำได้หนึ่ง โอ้ย เลิกไม่ได้
Nghe. Ừ. Ủa,
อ๋อไม่ตายนี่วะ
cái cô pha cái cô kiểu
ผมไม่มีวันตาย
nè nè.
รอดแล้วครับ เหี้ย มีประมาณนี้ เยี่ยมก่อนคือเลย ตรงนี้ก็ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ผิดก็ผิด